สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้เราพา ขยายพันธุ์เนียมหูเสือ หรือหูเสือสรรพคุณก็ดีมากนะเนี่ย เขาสามารถรักษาหวัดแก้ไข้หวัดได้ด้วย แล้วก็มีฤทธิ์ต้าน เชื้อราเชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัสได้ดีด้วยนะเนี่ย คือสามารถป้องกันหวัดได้อ่ะ เออ ลองหาหาข้อมูล สรรพคุณเขาดูนะ น่าสนใจทีเดียวนะเนี่ย สามารถกินต้านหวัดได้ด้วย เออ เนี่ยขยายพันธุ์ก็ง่ายๆเนี่ยเขาบอกว่า ช่วยยับยั้งการเกิดวัชพืชตัวอื่นๆด้วยเราก็สังเกตว่าในกระถางนี้ไม่มีวัชพืชตัวอื่นเลยที่จะมาเกิด มีเอ็มทรงเอ็มไซอะไรไม่รู้ ในกระถางนี้ไม่มีจริงๆนะไม่มีแบบวัชพืชตัวอื่นมามาเกิดอะ ก็แปลกดี ไล่ยุงไล่แมลงได้ดีมาก เห็นไหมตัด เขาเป็นพืชอวบน้ำนะเพราะฉะนั้นขยายพันธุ์ง่ายมาก เนี่ยตัดตรงนี้หักก็ได้เลยไม่ต้องตัดอ่ะ เพราะเขาเปราะ นี่ เห็นไหมหักออกมาแบบนี้ แล้วก็เขาจะแตกออกมาใหม่ แล้วทำยังไงต่อจ๊ะ จิ้มลงดินเลยง่ายมากจิ้มตรงนี้แหละ ทำทำตอนเย็น ทำตอนเย็นๆหลบแดดหลบฝนกดให้แน่นๆ กดดินให้แน่นๆเดี๋ยวเราก็จะได้เนียมหูเสืออีกต้นหนึ่ง เนี่ยอย่างเงี้ยเอามาปักเอามาจิ้มไว้เนี่ยนี่เนียมหูเสือ นี่ก็ใช่เอามาปักไว้เอ๊ะเดี๋ยวเราก็จะได้เนียมหูเสืออีกเยอะแยะแต่แป๊บเป็นลม นี่แล้วก็เอาน้ำมารดนะจ๊ะ อุ้ยใบกรอบเชียว หอมด้วยนะ แต่หลายคนเขาไม่ชอบนะ คือบางคนชอบบางคนไม่ชอบอ่ะ กลิ่นเขาหอมมาสำหรับเราเราว่าหอมอ่ะ อุ้ยเล็บดำอีกแล้วนี่อย่างนี้ก็ได้อีกกิ่งนึงเนี่ย เห็นป่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย ตัดปักชำติดง่ายเอาจิ้มมาตรงนี้แล้วกัน อ่ะอ่ะอุ้ยพอเด็ดมาก็หอมแล้วอ่ะ ตรงไหนดี เดี๋ยวกันฝากไว้ตรงนี้แล้วกัน จิ้มไว้ เนี่ย เขาติดง่ายนะ พวกพืชอวบน้ำเนี่ยเป็นพืชที่แบบว่าตัดปักชำติดง่ายง่าย พืชอวบน้ำ เนี่ยนี่ได้อีกอีกต้น เราเอาไปตัดปักชำไปทั่วหมดแล้วอ่ะ ขยายพันธุ์ง่ายด้วยไง เราหลบใน เนี่ย กลัวแดดจังเลย ตัดปักชำติดง่าย เพื่อนเราอะสาวอุ๋ยบอกว่า เอาไปผัดกับหมูอ่ะกินกับหมูอ่ะ หวัดหายเลยค่ะคนเป็นหวัดอ่ะ นะ สรรพคุณเยี่ยมมากเลยนะ เสร็จเรียบร้อย แค่นี้ ง่ายๆเลยไม่ยาก พืชผักโตดีเหมือนกัน เพิ่งจะเก็บไปนะโตอีกแล้วเนี่ยเห็นปะจำได้ไหมที่เราตัด ผักบุ้งไปกินเนี่ย อืม โตดีโตเร็วด้วย เนี่ยอย่างเงี้ย ตัดเอาใบไปกินอันนี้จิ้มได้อีกแล้วนะเนี่ยเนี่ยดูสิเดี๋ยวก่อน เอามา โทษทีหมุนกล้องเร็วเร็วแล้วพยายามจะหมุนกล้องช้าๆลืมทุกที เห็นไหมนี่ เห็นปะ เนี่ยอย่างเงี้ย ตัดใบไปกินให้หมด เดี๋ยวก่อน ตัดใบไปกิน เอาใบไปกิน เอาใบเอายอดไปกินให้หมด เดี๋ยวก่อน มือเดียวนะพวกเราเนี่ยพวกเรา ที่ทำคลิปอะแบบคนเดียวมือเดียว มันก็จะขุกๆขักๆ เรียบร้อยแล้ว เอาใบไปกินนะแล้วเห็นข้อไหมเห็นข้อป่ะ กดให้ข้อจม เดี๋ยวเราก็จะได้ต้นใหม่เอาตรงไหนดีมองไหนเอามองนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวเราก็จะได้ต้นใหม่นะ เอากดข้อให้จมนะเพราะรากเขาจะงอกออกมาตรงตามข้อนะจ๊ะผักบุ้งอ่ะ ให้ข้อจมดินเห็นป่ะ เดี๋ยวเราก็จะได้ ผักบุ้ง มากินอีกขยายได้ไม่รู้จบ เดี๋ยวค่อยมาถอนเธอนะจ๊ะพุทรานมสด ปักชำได้ได้ตั้งหลายต้นนะพุทรานมสด โอเค ลุยๆสู้ไปด้วยกันนะจ๊ะทุกๆคน อยู่กับบ้านถ่ายคลิปอัดลงไปแบบรัวๆรัวๆไปเลยนะ รู้เปล่า ไปละงานเยอะแค่นี้นะ